Good morning children สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณมินทุกคนนะคะ เด็กๆคะวันนี้เรามาเจอกันในเช้าวันอังคารนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 17 เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะสำหรับเทคโนโลยีและการสื่อสารของเรานะคะ เมื่อวานในเช้าวันจันทร์ใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารไปแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเช้าวันอังคารนะคะเด็กๆคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการสื่อสารนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะเด็กๆค่ะว่าประเภทของการสื่อสารของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเนื้อหาของเมื่อวานกันก่อนนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ชื่อเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารนะคะทีวีใช่ไหมคะเด็กๆคะหรือว่าโทรทัศน์นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะ television ใช่ไหมคะ television ภาษาจีนอ่านว่าเตียนสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเครื่องมือสื่อสารนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องมือสื่อสารนะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ telephone โซจีนะคะ เด็กๆคะภาษาจีนอ่านว่าโซจีนะคะ แปลว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะคอมพิวเตอร์นะคะ เหมือนที่เด็กๆเรียนในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของเราเลยใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษก็อ่านว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ภาษาจีนอ่านว่าเตียนนาวนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะอันนี้จะเป็นโทรศัพท์บ้านนะคะ telephone นะคะ ภาษาจีนอ่านว่าเตียนฮวานะคะ ต่อมานี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะโน้ตบุ๊กภาษาจีนอ่านว่าปีจี้เตียน ปีจี้เปินเตียนนาวนะคะ ปีจี้เปินเตียนนาวแปลว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ แล้วก็วิทยุนะคะเด็กๆคะวิทยุภาษาอังกฤษอ่านว่า radio นะคะ ภาษาจีนอ่านว่า 收音机 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเครื่องมือสื่อสารที่เราเรียนรู้ไปเมื่อวานใช่ไหมคะ และวันนี้ในเช้าวันอังคารนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในสาระที่2ของเรานั่นก็คือ ประเภทของการสื่อสารนะคะสำหรับประเภทของการสื่อสารนะคะเด็กๆคะเราสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือการสื่อสารด้วยคำพูดนะคะ ประเภทที่2การสื่อสารทางเดียวด้วยตัวหนังสือ และประเภทที่3การสื่อสารที่ใช้ข้อมูลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ สำหรับประเภทที่1ของเรานะคะ การสื่อสารด้วยคำพูดนะคะเด็กๆค่ะเช่นการพูดคุยผ่านโทรศัพท์นะคะ ภาพที่2ของเรานะคะนั่นก็คือการสื่อสารด้วยคำพูดเช่นการประกาศหรือการกระจายข่าวสารนะคะเมื่อเรามีข่าวสารที่จะต้องแจ้งให้บุคคลอื่นรับทราบนะคะเราก็จะใช้การประกาศหรือการกระจายข่าวสารผ่านทางไมโครโฟนนะคะเด็กๆคะหรือว่าผ่านทางเครื่องขยายเสียงก็ได้นะคะ ต่อมานะคะการสื่อสารที่มีผู้พูดและมีผู้ฟังนะคะเหมือนดั่งตอนนี้เลยนะคะครูมินเป็นผู้พูดแล้วก็มีเด็กๆที่น่ารักของครูมินเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ต่อมานะคะประเภทที่2นะคะเป็นการสื่อสารทางเดียวด้วยตัวหนังสือนะคะเช่นการสื่อสารผ่านทางข้อความจดหมายนะคะส่งไปยัง ผู้รับนะคะที่อยู่ห่างไกลนะคะที่ไม่สามารถใช้การสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ แล้วก็ หนังสือพิมพ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือใช่ไหมคะผ่านตัวหนังสือเพราะบนหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะมีเนื้อหาข่าวสารมีตัวหนังสืออยู่นะคะเมื่อเราอยากรับรู้ข่าวสารเราก็จะต้องนำหนังสือนำจดหมายหรือนำหนังสือพิมพ์มาเปิดอ่านนะคะเพื่อที่จะให้เรารับรู้ข่าวสารนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะการสื่อสารประเภทที่3นะคะเป็นการสื่อสารที่ใช้ข้อมูลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทุกวันนี้นะคะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะ เช่นการสื่อสารนะคะที่ใช้ การสื่อสารผ่านทาง คอมพิวเตอร์นะคะ การสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะเด็กๆขาสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะเป็นการสื่อสารผ่านวิดีโอคอลนะคะซึ่งเราสามารถจะเห็นหน้ากันแล้วก็ได้ยินเสียงกันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะภาพนี้ก็จะเป็นคุณแม่นะคะและเด็กในภาพนะคะ อาจจะกำลังพูดคุยสื่อสารกับคุณพ่อนะคะที่อาจจะไปทำงานนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นการพูดคุยสื่อสารนะคะผ่านทางวิดีโอคอลผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของเรานั่นก็คือแท็บเล็ตนะคะที่สามารถเจอหน้าและได้ยินเสียงกันนะคะ ค่ะต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารเหมือนกันนะคะ การสื่อสารผ่านคลิปวิดีโอผ่านการเรียนการสอนนะคะ เหมือนดังที่เด็กๆนะคะ เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอที่ครูมินส่งให้นะคะ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารเหมือนกันนะคะ การสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ค่ะนี้ก็เป็นการสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะคะ เด็กๆค่ะ การเรียนรู้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เห็นไหมคะ การบวกเลขลบเลขนะคะ เด็กๆก็สามารถ ทบทวนได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งโจทย์นะคะ ตั้งโจทย์ตัวเลขให้เด็กๆฝึกทำได้นะคะ เด็กๆค่ะนี้ก็จะเป็นคุณครูสอนผ่าน คลิปวิดีโอนะคะ หรือผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์นะคะ เด็กๆค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารเหมือนกันนะคะ เป็นการประชุมร่วมกันนะคะ เมื่อทุกคนนะคะต้องอยู่ในที่ทำงานต่างๆนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็จะใช้การสื่อสารนะคะ การประชุมผ่านทางระบบดาวเทียมนะคะ เช่น ผ่านทางระบบ Zoom นะคะ หรือว่าระบบ Google Classroom นะคะ ที่เราสามารถเจอหน้ากันนะคะ ได้โดยที่เราไม่ต้องขับรถหรือนั่งรถไปหากันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารเหมือนกันนะคะ การสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางโทรทัศน์นะคะ เด็กๆคะเด็กๆสามารถเห็นไหมคะ เด็กๆสามารถดูนะคะ ดูข่าวสารนะคะ เป็นการสื่อสารทางเดียวนะคะ ที่เราสื่อสารผ่านทางโทรทัศน์นะคะ เพราะโทรทัศน์หรือทีวีเป็นผู้พูดนะคะ ผู้ให้ข่าวสารและเด็กๆสามารถนั่งดูข่าวสารนะคะ นั่งดูสื่อนะคะ ผ่านทางโซเชียลหรือผ่านทางหน้าจอทีวีได้นั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคะ การเรียนการสอนของเรานะคะ ในสาระการเรียนรู้ที่2นะคะ เกี่ยวกับประเภทของการสื่อสารก็จบลงแล้วนะคะครูมินก็มีคุณค่าพระวรสารในการเรียนรู้ข้อที่10นะคะ ความเรียบง่ายและความพอเพียงมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆคะความเรียบง่ายของเราและความพอเพียงของเรานะคะ จะทำให้เรามีความสุขนะคะ ความพอเพียงก็อย่างเช่นนะคะ เราพอเพียงนะคะ ในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ เช่น เด็กๆมีของเล่นที่สามารถเล่นได้อยู่นะคะ เด็กๆก็ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ใช่ไหมคะ เราสามารถเล่นของเล่นที่เรามีอยู่ได้นะคะ เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ และสร้างความพอเพียงฝึกความพอเพียงนะคะ ให้กับชีวิตของเราด้วยนะคะ เด็กๆค่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านทำกิจกรรมต่างๆ หรืออ่านหนังสือนะคะ ทำอาหารนะคะ หรือว่าทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอของเด็กๆ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะครูมินรอชมภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักของเด็กๆอยู่นะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ครูมินขอจบการอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ